กลับมาพูดคุยกับรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะ กับมนและก็พี่ตั้มนะคะ แน่นอนที่สุดค่ะ
ครับ
ในช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะที่จะมาพูดคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ล้วนๆเลยนะคะ
ครับ แน่นอนที่สุดครับ
ยินดีต้อนรับคุณเป้ค่ะ คุณพนิดาบริสุทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเป้ค่ะ
น้องเป้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราคุยกันเรื่องภูมิคุ้มกัน
ครับ
ค่ะ
ป้องกันไม่ให้เกิดโรคค่ะคุณเป้
ครับ
โอเค
โอ้โหคุยเนี่ยภูมิคุ้มกันหลายอย่างนะพี่ตั้มมีทั้งไวไปน้อยไปอะไรก็ไม่รู้
ใช่ ครับ
ใช่
ไม่มีอะไรสมดุลเลย
อืม
ค่ะ
วันนี้คุณเป้มีอะไรมาช่วยเหลือเราบ้าง ให้มันปกติหน่อยภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
เชิญเลยครับน้องเป้
เป้ขอแนะนำน้องใหม่ที่ช่วยมาดูแลเรื่องภูมิคุ้มกัน
อืม ครับผม
อืม
สำหรับคนที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอโดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์น้องใหม่ของเราก็คือโคลอสตรุม
โคลอ
นะคะอยู่
โคลอส
สตุ้ม
อันนี้
ตรุม
ตัวข้างหน้าสุด
ใช่
เอ๊ะโดยตัวชื่อเขาแปลว่าอะไรคะคุณเป้
ครับ ครับ
ชื่อเขาก็คือมันเป็นชื่อที่เรียกรู้จักกันเยอะแล้วใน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 ต่างประเทศนะคะ
ครับ
ค่ะ
เขาจะหมายถึงน้ำนมแรก
อืม
น้ำนมที่คุณแม่หลั่งออกมาในช่วง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมงแรกเท่านั้น
อื ม
ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมงแรก
ครับ
อ่า
วันวันสองวันสามวันอืม
ใช่นะคะเป็นน้ำนมที่มีความเข้มข้นมากเป็นพิเศษ
ครับ
อ
ครับ
มันจะไม่ใสๆ
ื
ไม่ขาวใสธรรมดา
ม
ครับ
มันจะแบบเหลืองๆเข้มข้นนิด
ข้นเหลือง
คือเข้ม
นึง
นิดๆ ไม่ถึงกับเหลืองแต่เหลืองหน่อย
ข้นเนี่ยหมายความว่าเนื้อมันข้นหรือว่ามันเข้มข้นด้วยสารแบบอุดมด้วยสารอาหาร
อุดมด้วยสารอาหาร เรียกว่าเหมือนเป็นเป็นอาหารมื้อแรกที่แม่จะเสริมให้ลูกน้อยเพราะ
เออ
ๆครับ
ฉะนั้นต้องเข้มข้นมากเป็นพิเศษ
อืม เหมือนของขวัญวันเกิดเนี้ยเหรอ
ครับ
ใช่
ครับอืม
เออ
มีประโยชน์สูงสุดครับ
ค่ะ
มีประโยชน์สูงสุดโดยที่ข้างหน้าขวดของเราเนี่ย
ครับ
มันจะมีรูปเป็นรูปวัว
ค่ะ
ครับ
นะคะเราไม่ได้เอามาจากคุณแม่โดยตรง
อืม
เราเอามาจากแม่วัวนะคะ
ครับ
อ่
อืม ครับ
เนื่องจากว่าเขาให้สารสำคัญที่มนุษย์เรารับได้
า
แล้วก็มีความตรงกับความต้องการของ
มีโครงสร้างเหมือนกันประมาณนั้น ใกล้เคียงกัน
ใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออน่าสนใจ
นะคะทีนี้เราก็เอาน้ำนมแรกมาอัดให้อยู่ในรูปแบบเม็ด
ครับ
ค่ะ
นะคะ ทีนี้มันไปช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันยังไง
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็คือเหมือนวันนี้เราพูดกันในเรื่องของภูมิคุ้มกันแบบกู้ยืม
อื
อ
นั่นก็คือ
ม
ืม
ว่า ลูกน้อยเมื่อออกมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีภูมิคุ้มกันระบบภูมิคุ้มกันยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นัก
ค่ะ
ครับ
นะคะ เขาก็ต้องกู้ยืมมาจากคุณแม่ก่อน
โอ้คือเหมือนแบบจริงๆคุณแม่ให้ฟรีอยู่แล้วล่ะไม่ต้องกู้
ครับ ครับ
อ่าใช
สามารถมีภูมิคุ้มกันที่โอเคมา
่
เรียกว่าขอดีกว่า
เสริมลูกน้อยได
อ่า
้
ขอฟรี
ภูมิคุ้มกัน
ครับ
อ่ะเป็นภูมิคุ้มกันที่เป็นของขวัญ
ครับ
ของฟรี
ใช
ครับ
เออค่ะ
่ขอ ขอฟรีมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
พอเอ่อในตัวนี้เนี่ยในน้ำนมแรกเนี่ยเขาพบว่ามีสารที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันอยู่มากมายเลยค่ะ
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี จี
ค่ะ
อืม
แลคโตเฟอริน
อืม
นะคะแลคโตเปอรอกซิเดสหรือไลโซไซม์
อืม ค่ะ
อือฮึ
อันนี้ฟังไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือความจริงแล้วสารพวกนี้มันเป็นระบบที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันใน
อืม
อืม
ร่างกาย
ครับ
นะคะต่อต้านกับเชื้อโรค
อืม
อืม
เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆได้
อืม
ครับ
อืม
เป็นอย่างดี
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นในระบบทางเดินอาหาร
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะ ในระบบทางขับถ่าย
ครับ
นะคะลำไส้ต่างๆ
อืม ค่ะ
อืม
หรือว่าเป็นระบบทางเดินหายใจ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นคนที่กินโคลอสตุมเข้าไปแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะ ก็จะต่อสู้กับโรคต่างๆได้ดี
อืม
อืม
ติดเชื้อน้อยลง
ครับ
ค่ะ
นะคะ
คุณเป้มาถามนิดนึง คือไอ้เจ้าคอเลสตรุมเนี่ยเรากินเข้าไปปุ๊บ
ค่ะ
มันสามารถไปเพิ่มภูมิคุ้มกันเลยได้ไหม หรือว่าเราจะต้องกินไปเรื่อยๆ จนในร่างกายเรามีระดับของคอเลสตรุมเนี่ยในระดับหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
ถึงจะสามารถป้องกันร่างกายได้
ครับ ค่อยๆเสริมหรือเสริมทันที
อ่ะ
เออ
ครับ
กินเข้าไปปุ๊บก็ได้รับสารภูมิคุ้มกันไปทันที
อืม
อืม
ไม่ได้ไปสังเคราะห์เพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้นเพราะว่ามันมีอยู่แล้วคุณแม่เขาส่งให้ลูกอยู่แล้วเป็นของขวัญ
ได้เลย
เปรียบเทียบได้เหมือนลูกน้อยที่ไปกู้ยืมหรือขอคุณแม่มาเป็นของขวัญดังนั้น
อยู่แล้ว ใช่ ใช่ ค่ะ
ให้เลย
คุณใช่คุณท่านผู้ชมที่รับประทานเข้าไปก็ได้เป็นของขวัญเหมือนกัน
ได้เลย
อืม
ทันทีใช่
ทันทีเออ
ได้ทันทีแน่แน่นอนเลย
ไหมครับ อืม
ไม่ต้องรอนะ work นะ
ใช่ค่ะ
ครับ
รับประทานมันมันสนใจละ
ครับ
รับรับประทานวันละกี่เม็ด
สนใจ
ต้องทานต้องทาน
คะ
มันอยู่ในรูปแบบเม็ดเคี้ยวนะคะสามารถ
ครับ ครับ
อืม
เคี้ยวเล่นได้
ครับ
ถ้าผู้ใหญ่ก็กิน
ค่ะ
สี่ถึงห้า เม็ดได้เลย
สี่ถึงห้าเหมือนมันเหมือนนมอัดเม็ดใช่ไหมคะ
ครับต่อวัน ต่อวัน
ใช่ต่อวัน
ครับไม่จำกัดว่าต้องเป็นก่อนอาหารหลังอาหารรับประทานได้เลย
รับประทานได้เลย
แล้วถ้าไม่เคี้ยวได้ไหมครับรับประทานตามน้ำ
ค่ะ
ไม่ไม่เคี้ยวก็ไม่อร่อย
ไปได้ไหมสงสัย อ๋อไม่อร่อยเท่านั้นแต่ว่าได้
ค่ะ
ได้
ประโยชน์เหมือน
ได้
ได้สาร
กันเอา
ประโยชน์
อาหารเหมือนกัน
อร่อยหน่อยโอเค
ได้สารอาหารเหมือนกัน
สงสัย
ค่ะ
นะคะการแตกตัวอะไรในร่างกายได้เหมือนกัน
บอกเม็ดเคี้ยวครับ
อื
อืม
นะคะค่ะ
มค่ะดูดซึมได้เต็มที่ถูกไหมคะ
ครับ
ได้เต็มที่แล้วก็เรามีการควบคุมคุณภาพวัดปริมาณของเจ้าตัว
อืม
ไอ จี จี ที่เป็นสารเพิ่มภูมิคุ้มกันเนี่ยเอาไว้
ครับ
อืม
นะคะในแต่ละล็อตในแต่ละวัตถุดิบในแต่ละล็อตที่เรารับมาเราก็มีการควบคุมคุณภาพไว้อย่างดี
ค่ะคุณเป้ถามต่อค่ะ
ครับ
ไอมาจากนมวัวมันอันตรายไหมมันดูแบบ
อืม
อืม
มันจะสะอาดไหมพี่ตั้ม
เออ
ค่ะ
วัวนี่มันเลี้ยงอยู่ที่ไหนอะไรยังไงจมโคลนอยู่หรือเปล่า
เออ มายังไงนึกถึงภาพวัวที่อยู่นะในทุ่งนาธรรมดา
เออเล่นดินอยู่อย่างเงี้ยคุณเป้
ครับไม่เป็นยังไงครับไม่น่าจะใช่
อืมเรามาจากวัวในประเทศออสเตรเลียถ้ายังนึกสภาพแวดล้อมเขาไม่ออกดูที่ขวดเลยค่ะ
อ๋อครับ ครับ
มีทุ่ง
นะคะ มีทุ่งทุ่งทุ่งอย่างดีทุ่งที่มี
ครับ ครับ
หญ้าจริงนะ
เขาเรียก
การควบคุมสภาวะแวดล้อม
ไม่ใช่หญ้าฉีดสีเขียวเออหญ้าจริง
ใช่ที่ประเทศนี้เขามีชื่อเสียงเรื่องนี้ใน
ใช่
ค่ะ
การควบคุมนะแล้วก็มีสัตว์
ใช่ค่ะ
อืม
เลี้ยงประเภทนี้เยอะ
แน่นอนเป็นวัวสุขภาพดีแน่นอนนะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
กินมาคนเรารับน้ำนมจากวัวสุขภาพดีมา
ครับ
คนที่กินเข้าไปก็จะมีสุขภาพที่ดี
อ
ครับครับต้อง
นั่นเอง
ืม
แอบบอกคุณมดผมแอบรับประทานไปแล้ว
อร่อย
อร่อยอร่อย
มันจะยังไม่อยู่นะ
ใช่
ใช่ค่ะ
มันวันหนึ่งเกินสี่ห้าเม็ดได้ไหมคุณเป้
อนุญาตพี่ตั้มให้
อืม
สี่ถึงห้า เม็ดค่ะ
ได้เลยนะเสริมครับ
เออมันแล้วแต่ขนาดตัวด้วยไหมคุณเป้
ค่ะ
แล้วแต่
ได้แล้วแต่ขนาดตัวก็ได้แต่ว่า สี่ถึงห้า เม็ด
โดยเฉลี่ยโดยประมาณเนาะต่อทุกคนครับ
ก็เพียงพอใช่ค่ะสำหรับ
อืม
เอ่อเขาเรียกว่าสำหรับคน
ทั่วๆไป
ไม่ใช่เด็กเอ่อคนทั่วไป
ครับ
ค่ะและสมมติ
ค่ะ
อืม
ว่าเรารับประทานคอเลสตรอลไปเรื่อยๆแล้วนะคุณเป้ร่างกายเราแข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งละ
ครับ ครับ
ค่ะ
เกิดมีช่วงหนึ่งเราไม่ได้กินมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันเราอะตกวูบไหมอะ
ครับ อืม
ไม่ค่ะก็คือเหมือนกับช่วงนั้นเราอาจจะยังไม่จำเป็นต้องใช้ภูมิภูมิคุ้มกันเท่าไหร่นักเรา
อืม
ครับ
หยุดกินก็ได้
ครับ
นะคะแต่เมื่อไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าอ่ะจะเริ่มมีอาการเป็นหวัดอะไร
ก็เสริมเข้าไปใหม่
ก็เสริมเข้าไปใหม่
อ๋อ
นะคะ แต่ว่าทางที่ดีที่สุดก็คือแนะนำให้กินอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
ครับ
คือป้องกันปกป้องสะสมไปทุกๆวันน่า
ป้องกันไปเรื่อยๆ
ครับ
จะดีกว่า
ใช่
อย่างสม่ำเสมอ
เพราะว่าเขามาจากนมวัวเขาไม่อันตรายอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เหมือนเราทานนมธรรมดา แต่อย่างนั้นถ้าคนแพ้นมทานได้ไหมคะ
คนแพ้นมไม่ควรทาน
อืม
อ๋อ
นมเพราะมันมาจากนมวัว
ครับ
ค่ะ
อย่างเข้มข้น นะคะทีนี้คนที่เป็นโรคไซนัสบ่อยๆ
อืม
ครับ
ค่ะ
คนที่ท้องเสียบ่อยๆ
อืม
ครับ
พวกนี้ยิ่งควรจะทาน
อ
ครับ
ทานอย่างต่อเนื่องนั่นืเอง
ม
ครับ
นะคะ เป็นการเพิ่มภูมิระบบภูมิคุ้มกันเข้าไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
แล้วถ้าเป็นกลุ่มคนทั่วไปล่ะครับ คนทำงาน คนในวัยทำงาน นักเรียน นักศึกษา ทำงานหนัก นอนน้อย ความเครียดเยอะ มีประโยชน์อะไรไหมครับ โคลอสตรุม
ตัวนี้ก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันเข้าไปนั่นเอง เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีเชื้อโรคจะมาจู่โจมเราเมื่อไหร่
อืม
ครับ
นะคะ
เออ
ก็ทำให้แข็งแรงขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อสภาวะแวดล้อม
มีตัวอื่นอีกเห็นอีกคุณ
ค่ะ
เห็นครับ
เป้
ใช่ครับ
ใช่ เนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรามันมีอยู่หลายระบบด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
นะคะ เชื้อโรคมันก็เข้ามาหลายระบบ
อืม
นะคะเหมือนคนเราเป็นตึกตึกหนึ่ง
อืม
ครับ
ตึก
<laughs> เชื้อ
เป็นตึก
เหมือนเป็นตึกครับ
โรคจู่โจมมาในหลาย ๆ ทางใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้เจ้าโคลอสตุมทำหน้าที่เป็นเหมือนกล้องวงจรปิด คอยดูแลแล้วส่งส่งยามไปดูที่ประตูชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะคะ
อืม อืม
อืม
เชื้อโรคเข้ามาชั้นหนึ่งปุ๊บ detect detect ได้กำจัดทันทีใช่ไหม
อืม
อืม เห็นภาพเลยครับ
แต่ เห็นภาพใช่ไหมคะ แต่ระบบภูมิคุ้มกันยังมีกลไกอื่น
อืม
ครับ
อย่างเช่น มีตำรวจ มีทหาร มียามคอยเฝ้าอยู่
อาจจะเข้าทางหน้าต่างก็ได้นะ
อืม อืม
ใช่
โคลซุ่มดูไม่ทัน
ปีนเข้ามา ครับ
ค่ะ
เออ
<laughs> คอลอสตุมก็เป็นเหมือนดูแลอย่างเป็นระบบแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าหน่วยหน้าที่จะไปช่วยเนี่ยค่ะ ก็คือเจ้าตัวภูมิคุ้มกันที่สองตัวนี้จะช่วยไปเพิ่มเขานั่นเอง
ครับมีอะไร
อืมค่ะ
นะคะก็คือตัวเบต้าพลูคาว
บ้างครับ
ค่ะ
กับเบต้ากลูคิด
เบต้าพลูคาวกับเบต้ากลูคิด
ภูคาวอืม
ค่ะ
ส่วน
ครับ
ส่วน
ประกอบน่าจะคล้ายกันชื่อมันเหมือน
ครับ
ใช่
กันค่ะ
ครับ
ส่วนประกอบสำคัญของทั้งสองตัวนี้ก็คือเบต้ากลูแคน
ค่ะ
ครับ
โอ้ยอันนี้เรารู้จักดีเบต้ากลูแคนสาร
แน่นอน
ค่ะ
สกัดจากยีสต์อ่
ครับ
ใช่ไปช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ
าค่ะ ค่ะ
แล้วก็บวกด้วยตัวพลูคาว
ครับ
นะคะตัวนี้จะไปช่วยส่งเสริมตัวเม็ดเลือดขาวหรือแมคโครฟาจ
อืม ค่ะ อ่า
นะคะตัวนี้เป็นชื่อภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ทำหน้าที่เปรียบเสมือนเป็นยาม
อืมฮึ
เป็น
ครับ
อืม
ทหารนะคะ
ครับ
อืม
พอมีอะไรมาปุ๊บหน่วยนี้จะเป็นหน่วยหน้า
ครับ
อืม
เข้าไปทำร้ายเชื้อโรคโดยตรง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ นั่นก็คือเป็นการเสริม
อืม
ครับ
ภูมิคุ้มกันทางด้านนี้
ฟังแล้วดูเหมือนดูหนังสงครามอยู่เลยพี่ตั้ม
อืม
ใช่
<chuckles> ครับ
จินตนาการภาพตาม
แต่พลูคาวนี่จริงๆแล้วเป็นชื่อของตัวเป็นอะไรครับ
มัน
เป็น
เป็นผัก
เป็นสารสกัดเป็นผัก
เป็นสารสกัดจาก
เป็นสมุนไพร
นะครับเป็น
ผักสมุนไพร
พวกนี้มะอ๋
สมุนไพร
ค่ะ
อ
นะครับ เราจะได้ยิน
ซึ่งมีชื่อเสียงอย่างมากในการเพิ่มเจ้าตัวประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันใน
ครับ ครับ
อืม
ส่วนที่เป็นเม็ดเลือดขาว
อืม
ค่ะ
นะคะ
ครับ
เรียกว่ารับประทานได้เลย
ได้เลย
ครับ
มันมันมันทานยังไงคุณเป้เบต้าพลูคามันดูคือมันดูเข้มข้นน่ะมัน
ค่ะ
อืม
ดูแบบ ต่อสู้อะมันกินได้ทุกวันไหมอ่ะ
อ่าฟังดูเหมือนเป็นกึ่งๆยานะ เป็นยังไง
ค่ะ
เออ
ครับ
มันเป็นสมุนไพรที่สามารถกินได้ทุกวัน
ครับ
นะคะ
อืม
โดยที่เป็นการเอ่อเขาเรียกเซตระบบเพิ่มจำนวนยามให้
ครับ
อื
ให้เหมือนกองพันทหารเราเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลา
ม
เพิ่มเลยออกรบแล้ว
จ้างยามมาเพิ่ม
ค่ะ
ครับอืม
อืมค่ะ
จ้างยามมาเพิ่มฝึกฝนยามให้แข็งแรง
ครับ
อ่า
ครับ
นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้สามารถทานได้วันละหนึ่งแคปซูล
ครับ
ค่ะ
นะคะ ทานติดต่อกันต่อเนื่องได้เลยไม่เป็นไร
ครับมีข้อ
นะคะ
อืม
ห้ามไหมครับ ไม่ควรทานเกินเท่าไหร่เท่าไหร่
เอ่อ ไม่ควรทานมากเกินไปทานทานแค่วันละหนึ่งแคปซูลก็เพียงพอแต่เมื่อใด
ครับ
อืม
อืม
ก็ตามที่รู้สึกว่าคนนั้นร่างกายอ่อนแอจริงๆก็อาจจะเพิ่มเป็น หนึ่งถึงสอง แคปซูลก็ได้
ครับครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ไอตัวเจ้าตัวนี้เนื่องจากเป็นสารสกัดจากพลูคาวเป็นสมุนไพรอาจจะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีความเป็นยาอยู่บ้าง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคตับก็อาจจะไม่ไม่เอ่อคนที่เป็น
อืม ไม่แนะนำ
ระมัดระวังก่อนนะครับ
ไม่แนะนำ ค่ะ
ค่ะเด็กเด็กๆล่ะคะคุณเป้
เด็กๆก็ทานเป็นตัวเบต้ากูคิดก็ได้
อื
อ๋อ
นะคะ
ม
คือเบต้ากลูคิสเนี่ยคือสำหรับเด็ก
ใช
ครับ
่เป็น
มาแทนเบต้าพลูคาว
ครับเป็นเม็ดเคี้ยว
ค่ะ เป็นเม็ดเคี้ยว
รสชาติอร่อย
รสชาติอร่อยรสชาติโอเคเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
บางทีเด็กๆอาจจะอยากกินทั้งขวดนะคะก็ยังไม่แนะนำ
ครับ อ๋อ กินไปเรื่อยๆ กินทั้งขวดคือนะ
ใช่
ทีนมันทานเรื่อยๆ
เหมือนขนม
ค่ะ
จนหมดนะ
อ่ะ
เหมือนขนม
ครับ
อืม
ให้ผู้ปกครองดูแลนิดหนึ่งกินได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่เกิน สิบถึงสิบห้า เม็ด
อ่า
สิบถึงสิบห้าเม็ดแบ่งเนาะแบ่งให้
เป็นขนมครับ
แบ่ง
ทาน
แต่มีประโยชน์ครับ
แบ่งให้ทานได้
คุณเป้ค่ะทั้งตัวคอรัสตุมและตัวเบต้าพลูคาวก็ดีหรือว่าคอรัสตุมกับเบต้าพลูคิสก็ดีทานรวมกันได้ไหมคะ
ครับ ครับ
ทานรวมกันได้เลยนะคะเพราะ
ครับ
อืม
ว่าตึกเรามันมีเชื้อโรคจู่โจมหลายระบบ
มีหน้าต่าง มีประตู
อ่า
มีหลังคาครับ
ใช่
มีทางหนีไฟมีนู่นนี่นั่น
มีหลายทาง ครับ
ใช่เราก็เสริมกองกองทัพได้หลายระบบ
เออ
ครับ
เสริมยามก็เบต้าภูเขานะคะ
ครับ
ค่ะ
เสริมทหารเบต้าภูเขาได้
ครับ
แล้วก็เสริมระบบป้องกันความปลอดภัย
กล้องวงจรปิด
ก็เป็น กล้องวงจรปิดก็เป็น
คอเลสเตอรอลครับ
อืม
โคลอสตุมได้เลย
ครับ
อ๋อเอออย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
อืม ครับ
ค่ะ
รับประทานได้ต่อเนื่องทุกวันแล้วเราอ่ะจะรู้สึกว่าเราสุขภาพดีขึ้นได้เนี่ยใช้เวลากี่วันคะคุณเป้
อันนี้แล้วแต่คน
ครับ
อืม
แล้วแต่ว่าเดิมเนี่ยเขามี ภูมิคุ้มกันอยู่เยอะหรือ
อยู่แค่ไหน
เดิมเดิม
น้อยแค่ไหน
ใช่ไหม
ป่วยมากไหมอย่างเงี้ยเหรอคุณเป้
ใช่ใช่
ใช่หรือ
อืม
ครับ
ว่าเขามีโรคที่ไปเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันหรือ
ครับ
ค่ะ
ไม่นะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็แต่แนะนำให้ทานต่อเนื่องทาน
ครับ
ค่ะ
ทานต่อไปทานต่อเนื่องต่อไปร่างกายจะดีขึ้น
อืม
ครับ
นะคะคนที่เป็นหวัดง่ายๆ
ค่ะ
อืม
อืม
คนที่เป็นภูมิแพ้นะ
ครับ
อืม
คะก็ทานได้
คือหมายความว่าเมื่อกี้เราคุยกับคุณหมอตั้มภูมิคุ้มกันที่มีมากไปหรือไวไปก็ทานตัวนี้ได้เหมือนกันล่ะคะคุณเป้
อืม ใช่ใช่ไหมครับ
ทานทานได้ค่ะไอตัวเบต้าภูคาวเนี่ยแนะนำเลยสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้
อืม
ครับ
เพราะว่ามันจะช่วยปรับสมดุลถ้า
อืม
อืม
ภูมิแพ้
อืม
บางคนเขาจะภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปอัน
ครับ
ใช่
นี้ก็ปรับสมดุลลงมา
อืม
อ๋อ
นะ
นั่นเอง
เออน่าสนใจ
ไม่ใช่เติมที่ขาดอย่างเดียวนะ ที่เยอะไปก็ทำให้ลดลงมาเพื่อสมดุลด้วยอืม
ลดลงมาได้ด้วย เออจริงๆนี่น่าสนใจเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้เป็นภูมิแพ้เยอะ
ใช่
ครับ
นะพี่ตั้มมันมีฝุ่นมันมีละออง
ค่ะ
สิ่งแวดล้อม
เยอะ ใช่
อันตรายมาก มลภาวะต่างๆ
ค่ะ
ครับ
รับประทานประจำวันได้เลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมวันนี้ที่ดูแล้วนะคะสนใจตัวไหนก็สามารถดูแลและก็เลือกให้เหมาะสมกับสุขภาพของตัวเองได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเป้ค่ะคุณพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับน้องเป้ครับครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ และท่านผู้ชมท่านไหนครับที่ติดตามรายการของเรานะครับ ต้องการจะติดต่อหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หาข้อมูลของเราได้เพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel ดอท คอม ครับ
หรือต้องการจะติดตามความเคลื่อนไหวนะคะในโลกออนไลน์ก็ได้เลยนะคะ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Giffarine Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสามคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ